สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาบอก stat ม่วงในของทองกันนะครับ ว่ามี stat อะไรบ้างและมันทำอะไรได้บ้างนะครับ เห็นมีเพื่อนๆถามมากันเยอะเลยนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับผมบรรทัดแรกเนี่ย ก็จะมี stat ที่ออกมีโอกาสออกเป็น ATK ก็คือการโจมตีแบบกายภาพ แล้วก็ MATK คือการโจมตีแบบเวทมนต์นะครับ มีโอกาสออกเป็น 1 1.5 แล้วก็ 2%นะครับ อันที่2นะครับก็คือ attack speed นะครับก็คือความเร็วในการโจมตีนะครับ ก็มีโอกาสออกเป็น 1 1.5 และ 2%เช่นกันนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นโจมตีโบนัสนะครับ มีโอกาสออกแบบ ระยะประชิดและระยะไกลนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเป็น สายยิงนะครับหรือสายเวทนะครับ ก็จะต้องใช้เป็น stat ที่เขียนว่า Range Damage Bonus นะครับ ถ้าเกิดเป็นสายที่ตีระยะประชิดนะครับ ก็ให้ใช้เป็น Melee Damage Bonus นั่นเองนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามันขึ้นที่อาวุธเนี่ย มันก็จะเยอะนะครับผม ในส่วนของพวกโจมตีเนี่ยก็จะมี 2.5 3 และ 3.5%นะครับ ถ้าเกิดเป็นส่วนอื่นก็จะเป็น 1 1.5 แล้วก็ 2%นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น damage นะครับ ที่ ทำการโจมตีโบนัสกับบอสนั่นเองนะครับ ก็จะมี 2.5 3 และ 3.5 ที่อาวุธนะครับ แล้วก็ 1 1.5 และ 2%ที่เครื่องประดับนะครับ ต่อไปนะครับ shield นะครับ หรือว่าเลือดขาวนั่นเองนะครับ ก็เช่นกันนะครับ มีที่อาวุธ 2.5 3 และ 3.5 นะครับ แล้วก็มีที่ในส่วนของเครื่องประดับ 1 1.5 แล้วก็ 2%เช่นกันนะครับ ต่อไป Cast Speed Cast Speed เนี่ยจะมีผลแค่ นักเวทนะครับ เช่น พระหรือว่านักเวทที่เป็นโจมตีนะครับ ก็จะเพิ่มความเร็ว 5 6 7%หรือ 2 3 4%กับในเครื่องประดับนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเป็น healing output นะครับ อันนี้จะเพิ่ม การ heal นะครับ เวลาใช้ skill ที่ heal นะครับ ก็จะได้ ค่ามากกว่าปกตินะครับ ก็จะเป็น 3 3.5 4% 1.5 2 และ 2.5%นะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นอันที่ทุกคนถามบ่อยมากที่สุดนะครับ ก็คือ Resilience Break Efficiency นะครับ อันนี้จะทำให้หลอดขาวศัตรูเนี่ยลดลง เร็วขึ้นนะครับ มากขึ้นนะครับ เป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์นะครับ 12 15 18% 3 6 9%นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นส่วนที่อยู่ในเครื่อง ป้องกันนะครับ แล้วก็แหวนนะครับผม อันแรกเลยเนี่ยจะเป็น Stat หลักนะครับแบบเปอร์เซ็นต์นะครับจะมี int นะครับ agi นะครับแล้วก็ strength นะครับมีทั้งแบบ 0.5 1 แล้วก็ 1.5% นั่นเองนะครับ All Resistance เนี่ยจะเป็นการป้องกันแบบเวทนะครับหรือแบบธาตุนั่นเองเวลาที่ศัตรูใช้การโจมตีเป็นธาตุนะครับก็จะมี 3 ขั้นนะครับถ้าเกิดเป็นไอเทมเลเวล40เนี่ยจะเป็น 15 30 45 ถ้าเป็นเลเวล60 ก็จะเป็น 20 40 60 นะครับแล้วก็เลเวล80 จะเป็น 25 50 และ 75 นะครับต่อไปนะครับจะเป็นเกราะนะครับก็จะมีค่าป้องกันเป็น 20 40 60 ในเลเวล40 นะครับ 30 60 90 ในเลเวล60 และ 40 80 และ 120 ในเลเวล80 นะครับต่อไปนะครับสุดท้ายแล้วนะครับก็จะเป็น Max HP นะครับจะเพิ่ม HP ตรงๆไปเลยนะครับเป็นจำนวน 100 150 200 260 และ 300 ในอุปกรณ์เลเวล40 นะครับ 260 370 5 500 625 750 นะครับสำหรับอุปกรณ์เลเวล60 และ 600 900 1,200 1,500 และ 1,800 ในอุปกรณ์เลเวล80 นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับชอบคอนเทนต์นี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผม tarulamok ด้วยนะครับจะได้มีผู้ติดตามเยอะๆแล้วก็จะได้เห็นคลิปดีๆอย่างนี้กันมากขึ้นนะครับผมวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ